กราบสวัสดีสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะ ทางฝั่งลาวและฝั่งไทยเนาะ มื้อนี้มาพบกับช่อง khamkong channel คือเก่าอีกแล้วเนาะ มื้อนี้คำกองสิพามาชมทุเรียนเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าทุเรียนเฮาตอนนี้มันสิใหญ่แล้วพี่น้องเอ้ย กำลังใหญ่เนาะ บางลูกเฮาก็เต้าแล้ว เพราะว่าทุเรียนเฮามา โอ้ ได้หลายเดือนแล้วได้พี่น้องเอ้ยเนาะ ได้หลายเดือนแล้ว เฮาก็เลยถ่ายให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งนำเนาะ เฮาก็เลยพาเลาะสวนยามแลงๆพี่น้องเอ้ยเนาะ พาเลาะสวนยามแลงๆ นี่เฮาก็ได้มาเฝ้าย้านกระเหาะพี่น้องเอ้ย อยู่แคมป่าแคมดงเนาะ เฮาก็เลยมาเฝ้ากระเหาะนำแน่ นี่เนาะ แคมป่าทางหลังนี่เนาะ มันเป็นป่าพี่น้องเนาะ
อ้าว เป็นแนวใดนั้นกะไปฮับชมฮับเบิ่งนำกันเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะ เพราะว่าเฮาเลาะสวนยามแลงๆเนาะ พาพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมมาเลาะเบิ่งสวนทุเรียนเนาะ ว่ามันสิดกส่ำใดปีนี้เนาะ ได้โอกาสได้จังหวะพ่อแม่พี่น้อง ฝนกะแล้งให้พอดีเนาะ นี่เฮาก็มาเลาะเบิ่งต้นนี้ โอ้ ต้นนี้ก็ดกอยู่ได๋เนาะ ใช้ได้อยู่ ใช้ได้อยู่ คักอีหลีนี่ โอ้ เต้าแล้วเรียบร้อยเนาะ แต่บางลูกก็ขี้ร้าย บางลูกก็งาม บางหมากก็งาม บางหมากก็ขี้ร้ายเนาะ เบิ่งแยงไปแยงมาอยู่นี่ละ ป้าโธ่ ไป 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 ไปเบิ่งต้นใหม่ ไปเบิ่งต้นใหม่เนาะ ไปเบิ่งต้นอื่น ไปเบิ่งต้นอื่น ย่างเลาะซะก่อน โอ้ สีอยู่ทางนั้นมีป่าปาล์มพี่น้อง ป่าปาล์มเนาะ กกหมากแข้วพร้อม เพราะว่าทางนั้นแหละ ย้านมาเฝ้าแล้วก็ย้านกระเหาะเนาะ ย้านกระเหาะเข้ามากินหมากทุเรียนพี่น้องเอ้ย นี่มาเบิ่งกกนี่ก็ มันก็ บ่ค่อยดกปานใดเนาะ แต่ก็พอใช้ได้อยู่พี่น้อง มีทั้งหมากงาม มีทั้งหมากขี้ร้ายเนาะ นี่ เต้าเนาะ เต้าแล้วแล้ว เต้าบ่คือหมู่นะเนาะ เต้าจงโซนเสอะ เพื่อว่าหมากมันใหญ่ขึ้นแล้วให้มันยืดให้มันยาดลงเนาะ โถ่ โอ้ สั่นเบิ่งอีก สั่นเบิ่งอีก ได้ นี่ จงโมงไว้อีกเนาะ โอ้ สะเลาเบิ่งงามันอีก เพื่อบ่ให้อันควันมันจิกพี่น้อง ควันมันจิก ควันมันขาดไปเนาะ เอาเต้าไว้ในนั้น ปาโถ่ คักอีหลีนี่ มา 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 มาเบิ่งต้นอีกนี่ ต้นนี้ก็ต้นบ่ใหญ่ ก็สมอยู่กับต้นเนาะ สมอยู่ได้กับต้นเลย คัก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  มา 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 มาเบิ่งนำกัน อ๋อ หมากนี่ก็ขี้ร้ายเนาะ ไปเบิ่งต้นต่อไปอีก ย่างเลาะสวนนำกันเลยตอนแลงนี้เนาะ ต้นมันก็บ่ใหญ่ปานใด ประมาณนี้แหละพ่อแม่พี่น้องเนาะ อีกประมาณกลางเดือนหน้าเนาะ ทุกคนเนาะ กลางเดือนหน้าได้ตัดทุกคนนะ กลางเดือน 11 เนาะ กลางเดือน 11 ประมาณกลางเดือน 11 ได้ตัดแน่นอน แน่นอน ก็เบิ่งแยงไปแยงมา เอา ให้ไปเบิ่งหลายๆ ต้นนี่เนาะ เบิ่งต้นเดียวเดี๋ยวมันสิเบื่อ ไปเบิ่งหลายๆ ต้นนำ นี่ต้นนี้เห็นบ่นี่ khamkong เต้าลูกมันต่างหมู่ใด มันจงเสอะให้คนเนาะ แล้วก็เพื่อให้หมากมันใหญ่ มันดึงตูดออกมา มันยังดึงตูดได้ ถ้ามันตูดเองมันบ่ตูดละเนาะ เฮ็ดมาหลายหมากหลายหน่วยละ มันบ่ตูด นี่สามหน่วยนี่ก็คักๆๆๆ คักอยู่ได้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย มาเลาะสวนยามแลงเนาะ บ้านนี้มาบอก เป็นหยังเขายังมัดเสื้อแดงใส่ท่อนี่เนาะ เพื่อให้ท่อมันวิจีนเนาะ เฮาตัดหญ้าแหละ ให้ใบตัดหญ้าหั้นลอดพื้นท่อเนาะ ลอดลงหลุมท่อ มันก็เลยเฮ็ดให้ใบตัดหญ้าหั้นมันบ่ถืกท่อเนาะ ก็เลยบ่ได้ต่อท่อหลายเทื่อหั้นนะ เพื่อหลีกเลี่ยงบ่ให้ท่อแตะ ว่าง่ายๆ นี่นะไปเนาะ ก็เลยมัดขึ้นไว้ในกิ่งมันเนาะ มาเบิ่งหมากนี่ก็งามๆๆๆ ดกอีหลี โอ้โห หนามคักๆๆๆ หนามคักอีหลี เบิ่งบาดเต้าลูกเพิ่นก็บ่แม่นธรรมดาเนาะ มาเลาะเบิ่งหมากนี่เนาะ สิให้เลาะเบิ่งหลายๆ ต้นทุกคนเลยเนาะ ธรรมดากะ khamkong กะถ่ายคลิปกะอธิบายไปนำดอก แต่ว่าอันนี้เป็นหยังจึงได้มาพากย์เสียงนำหลัง เพราะว่ามีเสียงเพลงแทรกซ้อนเข้านำเนาะ ก็เลยย้านผิดลิขสิทธิ์เพิ่น แล้วก็เลยมาพากย์เสียงเอาตามหลังเนาะ หมากนี่ก็งามอยู่ได๋ หมากนี่ได๋ โอ้โห คักอีหลี ได้ 3 โล 4 โลแล้วพี่น้องเอ้ย อื้อหือ หมากเป็นปุ่มเลยเนาะ โอ้ ทางยอดก็ อ๋อ ดก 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 แต่เก่าให้เห็นแต่ดอกเนาะ นี่เฮาให้เห็นหมากใหญ่แล้วบาดนี้ หมากใหญ่แล้ว อีกเดือนหนึ่งเดือนปลายก็ได้ตัดแล้วท่านผู้ชมเอ้ยเนาะ ไป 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 ย่างไป เลาะเบิ่งต้นนี้ เลาะเบิ่งต้นนี้ก่อนจักหน่อย ดกอยู่บ่ ปาโธ่ ต้นนี้ก็คักเด้อ โอ้ มีแต่หมากทางนั้นเนาะ โอ้โห ได้ส่ำนี้ก็คักแล้วได๋ โอ้ ทางเทิงก็มีเนาะ มีเกือบทุกง่า เดี๋ยวเลย ปาโธ่ โอ้ ง่าหนึ่งสองหมาก สามหมาก ง่าละหมากเนาะ ไป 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 มาเบิ่งต้นนี้ต่ออีก นี่ มาถึงมัน ต้นมันก็บ่ใหญ่ปานใดเนาะ แต่ว่าก็หมากดกคักอยู่เนาะ เกือบอันทุกง่าเลยเนาะ เฮาก็ให้เบิ่งแต่ละหมากไปเนาะ ไป ไป ย่างเลาะสวนเลย เบิ่งวิวธรรมชาติไปนำกันเนาะ มาเบิ่งต้นนี้ก็โย ต้นนี้ก็ใหญ่อยู่ได้ แต่บัดหามันสิดกบ่เนาะ ไป มาส่องเบิ่งนำกัน เฮาก็อัดคลิปก็บ่โทโสนเนาะ เพราะว่าให้เบิ่งแต่บางสิ่งบางอย่างเนาะ เพราะว่าได้ให้เบิ่งดอกก็เบิ่งไปแล้ว นี่ให้เบิ่งหมากพี่น้องเอ้ยเนาะ เบิ่งหมาก ต้องเพื่อสิได้ส่ำนี้ มันบ่แม่นของธรรมดานะ เฮ็ดมาทุกข์ยากลำบากอีหลีเนาะ นี่ มาเบิ่งหมากนี่ก็ ซูมใกล้ๆ แน่เพิ่นว่า โอ้ เสิร์ฟคนเต้าก็ดึงยาวขึ้นเลยเนาะ เพราะมันอยู่แมะกับลำใหญ่ นี่ส่องมาแล้วก็งาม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  หนามแหลมคักเนาะ สุดยอดเลย ทางนี้ก็หมากงามอีหลี ทางนี้มัดขวางไว้เลย เพราะมันแกว่งมันไกวเนาะ นี่ ไป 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 เบิ่งต้นใหม่ต่อกัน เบิ่งต้นนี้เนาะ สองลูกนี่ก็งาม สองลูกนี่ก็ได้ นี่ลูกนี้ โอ้ ได้ 10 โลพุ้นละมั้งนี่ ใหญ่อีหลี สุดยอดเลย สุดยอดเลย ความใหญ่เนาะ ยังขี้ดินให้เบิ่งอีก ไป เอา สำหรับคลิปนี้ก็มาเฮานี่ก็ khamkongขอตัวลาไปก่อน พบกันในคลิปหน้าเนาะพี่น้องเนาะ โชคดีสบายดี